สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆ FC สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึก คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชมนะครับ กล้วยหอมทองปทุม กล้วยหอมทองปทุม ปลูกไว้ที่หน้าบ้านนะครับท่านผู้ชม ติดกำแพงหน้าบ้าน เป็นเจ้าแรกเป็นต้นแรกนะครับที่ให้ผลผลิต หลังจากที่ได้นำมาปลูกนะครับ เมื่อประมาณน่าจะก่อนออกพรรษานะครับ คุณปู่คุณย่าของน้องมินตันนะครับ มอบให้หนึ่งต้นใหญ่ พอนำมาปลูกนะครับ ก็ออกหน่อเต็มที่เลยในขณะนี้นะโดยหลักเขาบอกว่าถ้ามีหน่อมีอะไรนะครับ ถ้าอยากให้ต้นที่กำลังจะออกลูกสมบูรณ์จะต้องตัดออกหรือว่าตัดทิ้งไปนะครับ ให้เหลือไว้แค่1ต้นหรือ2ต้น แต่นี้ผมนะครับตัดสินใจปล่อยตามธรรมชาติ เอาไปตามธรรมชาตินะครับฝืนวิชาการความรู้นิดหนึ่งนะครับเนี่ยท่านผู้ชม ต้นรองของเขาเนี่ยนะครับ ต้นรองหน่อรอง อันนี้ต้นแม่นะครับ แล้วก็มีหน่อรองออกมาอีก4หน่อนะครับ รวมแล้วทั้งหน่อรองเป็น5 6ทั้งต้นแม่ โอ้โหไม่ใช่6ซะแล้วนะครับ กลายเป็น7หน่อ8หน่อนะครับนั่นๆๆเป็น8หน่อนะครับนี่1 2 3 4 5 6 7นะครับ7หน่อ8ทั้งแม่ ต้องได้หาเชือกนะครับ หรือว่าหาอุปกรณ์ในการที่จะดึงเขาไว้เนื่องจากลมแรงเนี่ยครับ เป็นต้นแรก นี่คือหอมทองปทุมท่านผู้ชม ถือโอกาสนี้มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ไม่รู้จะสมบูรณ์หรือไม่นะครับท่านผู้ชมนี่เนี่ยปี3 4 5 หวีอยู่ข้างล่างนี่นะครับ คงจะไม่สมบูรณ์แล้วล่ะ คงจะหมดแล้ว เดี๋ยวจะมีการนะครับตัดปีของเขาออก เพราะว่าเขาหยุดให้หวีให้ลูกแล้ว นับแล้วได้กี่หวีครับเนี่ย1 2 3 4ประมาณ4หวีนะครับหวีหนึ่งก็ประมาณ10กว่าลูกนะครับ กล้วยหอมทองปทุม คุณปู่คุณย่าน้องมินตันนะครับมอบให้ นะครับเนี่ย <laughs> ดินอาจจะ ไม่เท่าไหร่นะครับ ประสบการณ์ ของเราก็ยังไม่เท่าไหร่ก็ทำให้ได้เท่านี้ แค่นี้เองท่านผู้ชม เนี่ย เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับปลูกแบบธรรมชาติ ฝืน วิชาการนิดหน่อย นะครับ เจ้ากล้วยหอมทองท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้แม่ยานางมาตัด ปีของเขาแล้ว นะครับ กล้วยหอมทองนะครับปะทะ เจ้าแดงอโยธยาฝรั่ง หรือว่าหมากสีดาทางคนอีสานพูด <laughs> ฝรั่งแดงอโยธยา3นะครับเนี่ย ซื้อมากิ่งเสียบ กิ่งละ350 370หรือ350นี่แหละครับซื้อมา3กิ่ง เขาให้ 1,000 บาท3กิ่ง ก็เอาไปปลูกที่นาโคกหนองนาไป2กิ่งปลูกที่บ้าน1กิ่งแต่ที่โคกหนองนานะครับ ไปแล้ว1ต้นไม่ยอมใหญ่โตและก็ไปแล้วนะครับอีกต้นหนึ่ง ก็พออยู่ได้แต่ว่าต้นที่อยู่ในบ้านนะครับสวยที่สุด นี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ แดงอโยธยา ออกหมากออกลูกแต่ว่าออกนานแล้วออกหลายอันแล้วนะครับ ออกแล้วก็ เป็นดอก แล้วก็ร่วงไปเรียบร้อยนะครับนี่ อย่างนี้นะครับเขาจะร่วงแบบนี้นะ ร่วงแบบนี้นี่ออกหมากใหม่ท่านผู้ชม นี่นะครับนี่แดงอโยธยา ไม่ได้บำรุงอะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่ เอาเฟืองมาคุมนิดหน่อยยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรทั้งนั้นเลย นะครับเป็นธรรมชาติธรรมชาติ นี่คือแดงอโยธยาว่าจะตอนอยู่ท่านผู้ชมในกิ่งของเขา ดูเดี๋ยวดูลูกก่อนนะครับถ้าเขาออกลูกให้ทานสักลูกสองลูกก็ถือว่าโชคดี นะครับ ปลูกประดับ สายตาจิตใจ <laughs> โอ้นะครับเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากระหว่างกล้วยหอมทองกับแดงอโยธยา สวัสดีครับ